สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธรูปหล่อเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีราคานะครับ2พื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะครับ และก็รวมไปถึงภาคตะวันออกด้วยวันนี้นะครับก็มีคำถามเข้ามาว่าทำไมราคาภาคตะวันออกถึงสู้ภาคใต้ไม่ได้ในช่วงนี้นะครับอันนี้แอดเองก็ยังไม่มีคำตอบนะครับก็หาคำตอบหลายๆที่อยู่ก็ยังไม่มีนะ <laughs> ก็พยายามหาให้นะครับแต่วันนี้มีราคามาให้นะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ตะเวนกันหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆของผมนะครับ ผมจะเริ่มให้ที่ภาคใต้ก่อนนะครับภาคใต้ก่อน AB เนี่ย220ถึง230นะครับ220ถึง230 ABC 210ถึง220นะครับ2ถึง6กิโลกรัมแล้วก็เกรด C ก็170นะครับบางเจ้าก็165นะครับ2ถึง6กิโลกรัมโบเคนี่65นะครับ ส่วนจันทบุรีนะครับผมก็ถูกหน่อย AB 130ถึง140นะครับ2ถึง5กิโลกรัม ABC เนี่ย110บางเจ้า115นะครับหรือมีมากกว่าก็ไม่มากไปกว่านี้นะครับ2ถึง5กิโลกรัมส่วนเกรด C นี่อยู่ที่90ครับ2ถึง6กิโลกรัมตกไซส์65ถึง70นะครับส่วนห้องเย็นก็อยู่45บวกนะครับผมนี่คือราคาของจันทบุรีครับจะบอกยังไงดีนะครับ พี่ส่งสัญญาณมานะครับเหมาทำสัญญาเนี่ยกระซิบกระซิบนะครับชะนีเห็น180นะถึงมีนาคมนี้นะครับส่วนกระดุมก็อยู่ที่250นะครับถึง15มีนานะครับนี่คือราคาเหมาสวนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอาจจะ ยังไงก็เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆที่แอดเองแล้วก็พี่ๆนะครับไปได้ข้อมูลมานะครับก็นำมาเสนอนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับข้อมูลหลายๆพื้นที่มารวมที่นี่นะครับเพื่อให้พี่น้องชาวสวนแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ที่ไม่มีข้อมูลนะครับจะได้รับรู้ไปด้วยกันนะครับหลายท่านบอกขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเราจะทำให้ดีที่สุดครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับช่วงนี้ข้าวของแพงปุ๋ยแพงอะไรแพงไปหมดนะครับส่งกำลังใจให้กันวันนี้แอดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ